ก็โชคดีที่ในสภาได้คุ้มครองเอกสิทธิ์คุ้มครอง ถ้าพูดข้างนอกก็มีปัญหาเหมือนกันแหละ นะไอ้พวกชอบพูดข้างนอกระวังด้วยกัน ผมเอาข้อเท็จจริงมาสู้ท่าน ผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกบิดเบือนมาสู้ท่าน ผมพูดไม่ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมถวายสัตย์ปฏิญาณมาแล้วว่าผมจะเป็นคนที่ไม่พูดโกหก เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือผม ในเรื่องของ GDP มันหดตัว มันก็หดลงแหละครับมีประเทศไหนไม่หดบ้างอะ สถานการณ์อย่างนี้มันก็หดทุกประเทศอะมากน้อยบ้าง เราก็กำลังสร้างเศรษฐกิจใหม่ของเราขึ้นมาเพื่อจะให้มีรายได้ในอนาคตรู้จักคำว่าอนาคตไหม เคยทำบ้างไหมอนาคตน่ะ รัฐบาลที่ผ่านมาน่ะ ท่านก็อยู่ในรัฐบาลน่ะ ท่านทำบ้างไหมแบบวันนี้ที่ทำอ่ะ ถนนทางการลงทุน การทำ EEC โครงสร้างพื้นฐาน ระบบดิจิทัล การใช้ข้อมูล ทุกอย่างอ่ะ ทำมา5 ปีบวก2 ปีนี้เท่านั้นแหละ ผมจำได้เหมือนกันว่าผมเข้ามาผมเจออะไรบ้าง ผมคงไม่มาพูดทั้งหมดอ่ะรู้แน่แก่ใจกันทั้งหมดอ่ะ การอนุมัติงบประมาณ เงินกู้1 ล้านล้านก็มีอยู่3 ยอด ก็พูดไปหลายครั้งแล้ว งบสาธารณสุขก็ 45,000 ล้าน งบที่2งบที่3เป็นงบฟื้นฟูเยียวยาซึ่งสามารถสลับงบตรงนี้ได้เพื่อให้มันสามารถจะหมุนจ่ายได้คล่อง งบสาธารณสุขผมไม่ได้ไปเคยตัดท่านเลย แต่การจัดซื้อจัดหาต่างๆมันต้องเข้ากระบวนการ ทุกอันแหละครับเข้ากระบวนการหมดหรือสมัยรัฐบาลท่านไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกัน กระบวนการตรวจสอบเนี่ย ถ้าก็พูดแต่รัฐบาลนี้ไม่มีการตรวจสอบ ทำไมมันจะไม่มี ผมไม่ถูกปปชไม่ถูกสตงไม่ถูกอะไรก็ ตรวจสอบมาบ้างหรือไง ผมก็ชี้แจงไปผมพูดหลายครั้งแล้ว เว้นแต่บางคนที่มันชี้แจงไม่ได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลดลงแน่นอน ปี63ลดลงร้อยละ 6.1 แต่ลดน้อยกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ไว้ที่ 8.1 ตัวเลขมันแสดงให้เห็นได้ชัดว่า 8.1 กับ 6.1 ถ้ามันคาดการณ์ไว้แล้วมันไปโน่นไป 10.1 ก็ว่ากันอย่างหนึ่ง เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ในทุกมิติ เรื่องการช่วยเหลือประชาชนมีประชาชนกี่คนกี่กลุ่มกี่พวก ท่านบอกเรื่องการจ้างงาน วันนี้มีมาตรา33ไปดูไหมกระทรวงแรงงานเข้าไปดูไหม เคยคุยกับสมาคมแรงงานเขาไหม ผมต้องทำงานกับสมาคมแรงงาน กองทุนประกันสังคม ช่วยไหม รัฐบาลอีกหรือเปล่าล่ะก็รัฐบาลอีกนั่นแหละ วันนี้ก็ดีใจที่ได้รับความร่วมมือ จากสมาคม จากกองทุนต่างๆเขาพร้อมจะมาช่วยรัฐบาล เขารู้รัฐบาลนั้นหนักพออยู่แล้ว มีหลายคนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่นี่แหละ พูดกลับไปกลับมาจนสับสนโอลหม่านไปหมดอะ ผมไม่อยู่ท่านก็บอกว่าผมไม่ฟัง แต่เวลาผมพูดท่านก็ไม่อยู่ ตัวเลขเนี่ย ผมนี่ยิบจับอยู่อย่างเงี้ย ฉีดเท่าไหร่แต่ละวันวัคซีนไปเท่าไหร่แอสตราไปเท่าไหร่ผมเนี่ยควรจะต้องรู้ไหม ผมเนี่ยเป็นคนเรียนรู้อย่างนี้ ตรงไหนที่มันดูไม่เหมาะสมตรงไหนที่สถานการณ์อะไรผมก็โปะให้ ผมก็หารือกระทรวงสาธารณสุขก็ทำได้ไหมมีวัคซีนที่สำรองไว้บ้างหรือเปล่า มันต้องเผื่อไว้หมดละครับ บางจังหวัดเนี่ยอาจจะลดลงบ้างเพราะว่าอะไรเพราะการแพร่ระบาดเป็นน้อย ก็ขอเสียรายคนอื่นหน่อยนึงถ้าคุณต้องการทั้งหมดเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีใครทำได้หรอกครับ แต่เราพยายามทำให้เต็มที่ วันนี้ก็ ชิโนแวค แอสตราเซเนกาไฟเซอร์ไบโอเทคจอห์นสันจอห์นสัน จะส่งมอบในไตรมาส 3พูดแล้วพูดอีก โมเดอร์นาชิโนฟาร์มสปุตนิก เตรียมไม่หมดอ่ะ สำคัญในบริษัทตัวแทนประเทศไทยมีไหม ทั้งไม่ติดต่อขึ้นทะเบียนให้เลย ทำสัญญาให้ได้กันแล้วกัน มันจะขวงไว้ทำไม มันจะได้คะแนนเสียงตรงไหนรัฐบาลเก็บวัคซีนไว้เนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เคยเอาชีวิตคนมาเป็น ของเล่น การจ่ายเงินกู้ ท่านก็บอกว่าเบิกช้าเบิกก็ได้ 21% 22% ท่านฟังแบบเมื่อวานผมก็แถลงไป เงินทั้งหมด1 ล้านล้านเหลืออยู่ 15,000 ล้านบาท แต่หลายอย่างมันยังไม่ได้เป็นเม็ดเงินเพราะกำลังอยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ฟังอ่ะไม่ฟังเวลาก็พูดอ่ะ เรื่องนี้สาธารณะอะไรต่างๆก็อย่าทำให้ประชาชนก็ ตื่นตระหนก ผมก็ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดอ่ะผมพูดหลายครั้งแล้ว หนี้สาธารณะจะ 50% 40% ผมถามว่าผมเข้ามาในปี 2557 หนี้สาธารณะเท่าไหร่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมกู้มาหรือเปล่าก็เปล่า ผมทำขึ้นมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเกิดเม็ดงานมาเท่าไหร่ มองตรงนี้สิครับ เอามาเลยเอามาเทียบเลย ผลงานของท่านน่ะ ก็ ผมคงไม่พูดอะไรซ้ำอีกนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีก็ชี้แจงหลายครั้งแล้ว นะท่านรองนายกก็พูดไปแล้ว ที่ผมพูดนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่า ผมก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนกันแหละนะ ถึงแม้ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตามผมอดทนอย่างที่สุดแล้วล่ะ นะทุกท่านก็รู้นิสัยผมอยู่ผมเคารพท่านให้เกียรติท่าน แต่การให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่านผมให้เสมอ ท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโป๊กเวกโป๊กเวกด่านายกไล่นายกออกสักทีออกไปสักทีเนี่ย มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง ผมก็คงแค่นี้ถ้ามีอะไรผิดตกบกพร่องผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน นะ กราบขอบพระคุณท่านประธานสภา ไปยังสมาชิก ที่เคารพที่รักทุกคน สวัสดีครับ